สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกแล้วค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ ต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่าน ท่านสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมค่ะ ซึ่งก็คือ ห้า ใบข้างบนนะคะ ส่วน ห้า ใบข้างล่างคือไพ่ Clarify ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ คือไพ่ประจำตัวของคุณ ไพ่ใบที่สองเช่นกันนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ The Moon Reverse นะคะ เหมือนว่าคุณจะรู้ความจริงอะไรบางอย่างแล้วนะคะ ความจริงอันนั้นก็คือว่ามีจริงๆนะ <laughs> สิ่งที่คุณกลัวอยู่นะคะ มันมีจริงๆอยู่จริงๆนะ คือถ้าในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ถ้าคุณคบกับเขาเนี่ย จะมีคนพยายามจะทำร้าย มาทำลายความรักของคุณนะคะ อืม แล้วก็ไพ่ใบที่สองนะคะ ก็คือไพ่ Page of Swords Reverse นะคะ ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยจะมีอาการเครียดหนักมากซึมเศร้านะคะ นอนไม่หลับในตอนกลางคืน ซึ่งสิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งที่คู่รักของคุณ รู้ดีนะคะ อืม สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ก็คือ ความจริงนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยจะได้รับรู้ความจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยคู่รักของคุณเนี่ย ช่างดีเหลือเกินนะคะ เป็นคนที่รักคุณมาก รัก คุณแบบที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ เป็น unconditional love นะคะ แล้วก็ เอ่อ พอคุณรู้แบบนี้แล้วเนี่ย คุณก็นึกถึงความหลังหนักมากนะคะ แล้วก็คุณก็รู้สึกเสียใจ รู้สึกเศร้านะคะ ที่ครั้งหนึ่งนะคะ ที่ เอ่อ คู่รักของคุณเคยบอกว่า ฉันอยู่เป็นโสดจนตายยังดีกว่าอยู่กับเธออะไรประมาณนี้เนาะ หรือว่าเป็นแฟนกับเธออะไรเงี้ย คุณก็ รู้สึก คิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ แล้วก็เริ่มรู้เหตุผลว่า อ่า ทำไมคู่รักของคุณถึงพูดแบบนั้นนะคะ อ่า ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย เมื่อคุณเริ่มรู้ความจริงแล้วเนี่ย คุณอยากจะ อืม หาวิธีใหม่นะคะ ที่จะทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ย ไปด้วยกันได้ รอดนะคะ บางทีก็คือเหมือนว่า ถ้าอยู่ตรงนี้มันก็วนไปวนมา ก็ไม่สามารถที่จะแบบ ไป ให้ไกลกว่าเดิมได้นะคะ เอ่อ สิ่งที่คุณ คิดแบบนี้เนี่ย อยากจะไปไกลกว่าเดิมเนี่ย ก็คือคุณคิดว่าคุณเอาชนะจิตใจตัวเองได้แล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วอะ คือคุณต้องดูนะว่า มันใช่หรือเปล่า คุณแก้ตรงจุดหรือเปล่า เพราะว่าการชนะที่แท้จริงอ่ะก็คือการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ในการที่จะตัดสินใจเลือกคู่ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ใช่อยู่ในกรอบอยู่ในกรง แล้วก็ให้คนอื่นมาบังคับหรือว่าบงการ ในชีวิตในการที่จะเลือกคู่ครองหรือว่าคู่รักของคุณนั่นเองนะคะ ทีนี้จากไพ่ตรงนี้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย เป็นไปได้ว่า เอ่อ ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะ เป็นคนที่มี ความอ่อนไหวทางอารมณ์อย่างมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ มีอายุแตกต่างกันมากๆนะคะ มีไพ่เด็กขึ้นมาด้วย เป็นคนที่เป็นคู่รักทางไกลนะ เอ่อ นอกจากนี้ก็อาจจะเป็นคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายนะคะ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะ เปิดไพ่สำรับหนึ่งให้นะคะ มาดูกันว่าตอนนี้คุณกับเขาความสัมพันธ์เป็นยังไง ก็คือณวันนี้ที่แม่หมอเปิดไพ่นะคะ ขอ Universe นะคะ บอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์ และคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพห้าใบค่ะ อืม มีบางคนเนาะ เหมือนประมาณว่า พูดไม่ออกนะ แม่หมอขออนุญาตให้อันนี้นะคะ เป็นของคู่รักของคุณ อันนี้เป็นของคุณนะคะ ซึ่ง คุณสลับกันเองได้เลยนะคะ เพราะว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันสามารถสลับกันได้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ค่อยเล่าในตอนอัปเดตดวงดาวเนอะว่าทำไมมันถึงสลับกันได้นะคะ อ่า ตอนนี้คู่รักของคุณนะ ก็คือเขารู้สึกว่าเขาอึดอัดน่ะ เขาพูดอะไรจะทำอะไรจะพูดอะไรก็ไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอะมีความรักที่ดีให้คุณเสมอนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่ดีมากด้วยนะคะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์เลยนะคะ ทีนี้คุณน่ะ คือเหมือนคุณกรณีที่หนึ่งคุณเนี่ย มีคนสองคนที่ต้องเลือกนะคะ กรณีที่สองก็คือมันมีทางสองทางที่คุณต้องเลือกนะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งอีกใบหนึ่งของคุณเนี่ยก็คือ เหมือนที่ผ่านมาที่คุณ อืม รู้สึกว่าคู่รักของคุณทอดทิ้งคุณให้แบบ เหงาโดดเดี่ยวอะไรเงี้ย คุณเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่จริงนะคะ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าความรักของคุณตอนนี้ทั้งสองคนนะคะ ความรู้สึกเหมือนกันก็คือความรักมันหยุดนิ่งนะคะ มันหยุดนิ่งมานานแล้วด้วยนะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าจักรวาลจะให้คำแนะนำยังไงกับ ชาวสิงห์นะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ ขอ Universe นะคะ ให้คำแนะนำนะคะกับชาวสิงห์นะคะ ในรอบสัปดาห์นี้หนึ่งใบค่ะ อืม เป็น Rainbow Blessing นะคะ เขาบอกว่า Blessing are showering your life นะคะ คือสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะในชีวิตคุณ จริงๆมันเกิดขึ้นแล้วด้วยแหละ มันกำลังเกิดอยู่นะคะ ก็ มันอยู่ที่ชาวสิงห์หรือว่าคู่รักนี่แหละค่ะ คนที่ไม่ action ก่อนหน้าเนี่ย นะคะ ก็คือว่า เอ่อ คุณจะต้อง take action แล้วแหละ เพื่อให้มันหลุดพ้นวงจรนี้สักทีนะคะ แล้วมันก็มีแนวโน้มด้วยนะว่าคุณจะ เอ่อ สามารถออกจากวงจรเก่าๆ ออกจากวงจรความทุกข์ได้นะคะ แต่ว่าให้คุณ คือ คือเส้นทางใหม่เนี่ย ที่คุณ ที่ตะกี้แม่หมอเปิดไปให้เนี่ย อย่างที่บอกก็คือว่าคุณจะต้องแน่ใจว่า ไอ้ที่คุณคิดว่าคุณเอาชนะ ใจตัวเองได้เนี่ย เอาชนะความกลัวหรืออะไรก็ตามเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ย คุณต้องดูว่าคุณต้องเอาชนะให้ถูกเรื่อง เรื่องจริงก็คือคุณจะต้องปลดปล่อยตัวเองให้มีอิสระในการตัดสินใจเลือกคู่ครองหรือว่าคู่รักด้วยตัวคุณเอง และนั่นจะทำให้คุณสามารถแก้ปัญหาได้ถูกจุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ถ้าท่านใดชอบการทำนายของแม่หมอนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ